สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับจ่าภูมิ ครับสิพามา ทดสอบนะครับ เครื่องตัดหญ้าซื้อมาใหม่ครับพี่น้อง นะครับ รุ่น Gx-35 ครับ นะครับเป็น สี่จังหวะครับพี่น้อง โดยที่บ่ต้องเติมน้ำมันสองที่นะครับผสมกับน้ำมันนะครับลงไปในเครื่องนะครับก็คือ สิเป็น ระบบก็คือสิเป็น เติมน้ำมันเครื่องครับ ครับเติมน้ำมันเครื่องลงไปในนี่ครับ ผมได้เติมแล้วครับมือเอามานะครับ แล้วก็อันนี้โมนี่ก็เป็นช่องเติมน้ำมันครับนี่ก็เป็นสายดึงครับพี่น้อง สิพามารีวิวให้เบิ่งครับว่า เออคุณภาพสิเป็นยังไงครับพี่น้องในราคา สองพันสี่ร้อย บาทครับครับ แกะกล่องไม้เลยครับพี่น้องแกะ พลาสติกออกไม้เลยครับ ของแถมกับสีมีนะครับนี่ก็จะเป็นสาย หลักๆก็จะเป็นสายนะครับ สายสะพายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เบิ่งครับว่าสิได้มันจิ ความแรงความเร็วนะครับมันจิตัดได้เร็วแรงสำใดครับพี่น้องครับรอชมครับ นะครับก่อนเฮาสิ ทำการตัดครับพี่น้องเฮาต้องเช็คเช็คใบก่อนดีๆครับว่าใบนี่ขันแน่นบ่นะครับเช็คระบบเบิ่งนะครับว่า มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานบ่ครับก็คือ แล้วก็การแต่งตัวของเฮาคือแต่งตัวให้มิดชิดนะครับใส่รองเท้าบูทนะครับใส่เสื้อผ้าที่หนาแน่นนะครับพี่น้องกันเศษกันเอียงที่มันที่จะกระเด็นมาใส่เฮาครับพี่น้องครับ ครับระบบสตาร์ทกับบ่ยากครับพี่น้องก็คือ เฮาเปิดโช้คแน่หน่อยนะครับ หมองนี้สิเป็นโช้คครับ นี่ครับดันขึ้นมาอีกหน่อยครับดันโช้คขึ้นมาอีกหน่อย เขาก็ดึงนะครับตัวนี้เขาก็ ปลดจากไอ้ตัว stop ลงนะครับ ดึงลงปุ๊บ เขาบ่ต้องเร่งนะครับเขาดึงขึ้นแล้วมันก็จะติดเองครับเครื่องไม้พี่น้องก็คือ ระบบทั่วไปกับปกติก็โอเคครับ แล้วก็ เสียงเครื่องก็ เป็นเครื่องไม้นะครับก็โอเค ระบบดีนะครับ ระบบเร่งก็ บ่บื้อบาปานใดครับก็คือเร่งเรื่อยๆครับเป็นเป็นเครื่องสี่จังหวะครับบ่คือเครื่องสองจังหวะก็คือบ่ต้องเร่งแห้งครับเร่งเพิ่นก็ปื๊ดปื๊ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ก็โอเคครับถือว่าดีครับพี่น้องนะครับในราคา สองพันสี่ร้อย นะครับ ครับ มารีวิวให้เบิ่งซื้อครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ต่อไปจ่าภูมิสิไปตัดนะครับหญ้าอยู่คู่ครับพี่น้อง โอเคครับ